พลอยมน
เอ้ยอะไรจ๊ะ
ทำไมเราต้องมานั่งส่องผู้ชายแบบเนี้ยที่ร้านซักรีดแบบนี้ตลอดเลยวะ
หนึ่งเลย ร้านเหล้าปิดเพื่อน สอง
อืม
กูไม่อยากไปคาเฟ่เพราะว่าเวลาไปคาเฟ่อะเขาก็เอาแฟนไปเขาไปถ่ายรูปให้กันนึกออกไหมเขาไปกันเป็นคู่
จริง
ข้อสาม
อืม
ที่เนี่ยมึงยังคาดไม่ถึงเลย แล้วใครจะมาส่งผู้ชายแบบพวกเรา มันฉลาดจริงจริง
ฉลาดจริงๆทำไมมึงไม่เอาเรื่องฉลาดฉลาดแบบนี้ไปใช้กับการเรียนมึงบ้าง
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเหมือนไอ้พลอยเอาแต่อ่านหนังสือน่าเบื่อ
จริง น่าเบื่อมึงเมื่อไหร่ผู้ชายจะมานั่งรอนานละ
รอไปก่อนที่เนี่ย
มันต้องทำ
เสียงอะไรวะ เสียงนี้คุณ
อันตัวเรานั้นคือทศกัณฐ์พระราชาแห่งกรุงลงกา
พี่เก่งพี่เก่งพี่เก่
ว่าไงจ๊ะน้อง
ง นี่แหละคือเดียคณะดุริยางคศิลป์ของมหาลัยเรา
อุ้ยพี่เก่งตัวจริงอะมาซักผ้าเหรอคะ
ครับผมน้องสีดาเอ้ยไม่ใช่น้อง
เออ
บอกชื่อมาสิ
พี่ชื่อมนค่ะ
อ๋อ
ก้อยแก้วค่ะ พี่เก่งเรียกชื่อหนูแบบ
อุ้ย
<laughs> ดุริยางคศิลป์หน่อยสิคะ
เออ
เรียกเป็นเพลง
ก้อยแก้ว ลอยมน
พี่เก่งค่ะมีคนช่วยซักผ้าหรือยังคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้าพี่ต้องการเดี๋ยวพี่จะรีบบอกนะครับ
มึงอุ้ยไปแล้วเหรอ ก็กูจะมานั่งร้านซักรีดทุกวัน
แต่มีคนหนึ่งนะที่ไม่ค่อยอินเหมือนเราเลยอะ
จริง คือแบบทำไมมึงน่าเบื่ออย่างนี้วะ
เฮ้ย
มึง กูสงสัยว่ะ มึงว่า มันไม่สนใจผู้ชายเลยจริงๆหรอวะ มันเป็นไปได้หรอวะ
เดี๋ยวกูลองถามมันก่อน ไอพลอย จะเรียนจบแล้วนะนี่ปีสี่แล้ว ยังไม่มีผัวเลย
เออ
จริงๆแล้วปีสี่อ่ะ
อืม
เราว่าเพื่อนๆควรจะขยันอ่านหนังสือดีกว่านะ อย่ามัวแต่บ้าผู้ชายเลย เดี๋ยวจะเรียนไม่จบเอานะ
นี่เราบ้าผู้ชายเหรอวะ
เราก็บ้าอยู่นะเพราะเรามานั่งอยู่อะเนาะมึงเนาะ
ก็ชอบอ่ะ โอ๊ยเรียนหนังสือทุกวันแหละโอ๊ย
เออจริง
ผู้ชายก็ต้องมอง
มึง
อืม
เราต้องรอดูแบบ reaction มัน
มันซ่อนปะ
ใช่มันซ่อนกูมันซ่อน กูหาก่อน
เทสก่อน
โอ้ยนี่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 
เออว่ะ เออ
เขาหล่อมากเลยอ่ะพี่ที่เดินมา
โอ๊ยไอ้เต้าพนักงานเสื้อฟ้า
โอ้ยไอ้เต้าหล่อคมแค่
โอ๊ย น่า
เหมือนใครเหมือนใคร
มึงบอกไปสิเหมือนพี่เวีย สุกลวัฒน์ เออ
มึง มึงไม่สนใจเลย
ก็อย่างนี้ไง เขาถึงฉลาดที่สุดในกลุ่มเขาเลยเก่งที่สุดเก่งกว่าพวกเราเพราะเขาไม่สนใจผู้ชาย
อาจจะเป็นเรื่องจริง
อ่าโทษนะครับน้อง คือพี่เหมือน พี่เวียศุกลวัฒน์จริงเหรอครับ
เขากล้าถามเนาะ อ๋อเปล่าค่ะพี่เมื่อกี้คือหลอกเพื่อนเฉยๆหยอกเล่น
หยอกเล่นค่ะ พี่ก้าว
พี่ก้าวพี่ก้าว โอ๊ยโอ๊ยพี่ก้าวเรียนมหาลัย คนนี้ตัวจริงพี่ก้าว
ผ้าอะไรคะเนี่ยที่มาซักอะค่ะ
ก็ผ้าทั่วไปแหละครับ
อะไรอะอะไร
มึง ดูหน้าอีพลอย
มันไม่สนใจหรอกมันอ่านหนังสือพี่ก้าวขา
มึงดูตาดูตาอะไรอย่างตั้งตา
โอ้โห โอ้ โอ้ มันอ่านหนังสือไปด้วยแล้วมันก็มองผู้ชายไปด้วย
เออ
แบบนี้ไง มันถึงเก่งกว่าเรา
โอ้โห
อุ้ยพี่เก่งก็มาอีกแล้ว
มันหมุนมันสุดยอด มันหมุนหันไปหาพี่เก่งแล้วโอ้โห โอ้โหมันหมุนได้
จดแช่เอา
แม่
อืมอะไรอะ
ไข่นุ้ยมีเรื่องอยากจะขอ
อืมไอ้แม่ถูกหวยก่อนแหละ
ไม่ใช่พันนั้น
ไม่ใช่วันนั้นแล้วขออะไร เอาว่ามาแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องเบี้ยจะขออะไรอะ
คือนุ้ยอยากมีแควน
ไข่นุ้ยอยากมีแควนนะเนาะ
แม่โกรธอะ
แม่ไม่โกรธที่แม่ดีใจ
ไม่ดีใจอะ
แม่ดีใจเลยไอ้หลัง นุ้ยลูก
ครับแม่
ลูกงั้นเบอร์โตแล้วลูกไม่ใช่เด็กแล้วลูกมีแควนได้แล้วแม่ให้แหละเบิร์ลูกงั้นโตจนจะเลียตูดหมาไม่ถึงแล้วแหละลูกงั้น
มาเรียตูดหรือเปล่ามาเรียตูด
ไม่ใช่ไม่ใช่เบิร์ตอนเด็กๆงั้นลูกชอบเลียตูดหมา
แล้วใครสอนนุ้ยอะ
แม่ลูก
แม่อย่าหยอกเล่นดาวดีๆนุ้ยมีได้ใช่ไหม
มีได้ แต่ต้องควังอ่ะตั้งใจควังการมีแควนนะนุ้ยนะลูกงั้นจะต้องให้เกียรติผู้หญิง
ให้เกียรติผู้หญิง
อ่าเราต้องให้เกียรติแควน
อืม
ปฏิบัติกับแม่ยังไงต้องปฏิบัติกับแควนอย่างนั้นเราเป็นเจนเทิลแมน
อืม
สุภาพบุรุษ
ปฏิบัติกับแฟนเหมือนปฏิบัติกับแม่แล้วอย่างนี้เขาจะรักเราใช่ไหม
รักเลยแล้วแม่ไม่ต้องมาอายนั้นเขาก็จะรู้สึกว่าลูกแม่เป็นสุภาพบุรุษ
อืม
และจะอยู่กันยาวนานจนแก่จนเฒ่า ปฏิบัติกับแม่อย่างไรก็
ปฏิบัติกับแฟนอย่างนั้น
ฮัลโหล ลูกแม่เก่งลูกฉันเก่
ขอบคุณแม่นะขอบคุณนะแม่นะ
ไม่ต้องหอม
ไม่โดนนะ เฮ้ยก้อย
ค่ะ
เสื้อเชิ้ตอะรีดให้มันดีๆนะอย่าให้มันแบบ ยับนะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเอาเสื้อตัวโปรดมาด้วย
อ๋อ
จะใส่ไปข้างนอกพรุ่งนี้ไม่ใช่ตัวนั้น ข้างในอีกตัวหนึ่ง
อันนั้นกางเกง
เออกางเกงด้วยแล้วเดี๋ยวพอ รีดผ้าเสร็จแล้วนะเอาผ้าไปซักด้วยด้วยนะก้อย
เอาผ้าไปซักโอเคค่ะ
รีดเสร็จเอาผ้าไปซักเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วค่ะตัวนี้
โอ๊ยปวดหัวว่ะก้อยปวดหัวว่ะ
ค่ะให้ทำอะไรอ่ะ
นวดหัวหน่อยเร็วนวดหัวหน่อย เออนั่งนี้นั่งนี้โอเคนั่งนี้ โอเค นี่นะนวดหัวนะนวดไปเรื่อยๆนะเพราะว่า โอเคมันนอนไม่หลับไมเกรนนวดนวดดีๆโอเคกดแรงๆกดแรงๆอ่า ไม่อยากนอนแล้วอะ หิวข้าวทำข้าวให้กินหน่อยดิอยากกินข้าวอะ ไปเร็วก้อย ทำข้าวให้กินหน่อย
มึงจะขอเฮียอะไรกูนักหนาเนี่ย
จะขออะไรนักหนาสั่งอย่างนั้นแหละผ้าเพ้อเพ้อดูดเห็นไหมว่ารีดอยู่สั่งอะไรนักหนา
ทนไม่ไหวแล้วนะ
เลิก
เลิก
เออ
เขาผิดอะไรอะก้อย
อะไรอะก็ดูดิสิ่งที่ใช้ใช้อยู่นั่นน่ะ
ก็แม่เขาสอนเข้ามา
ว่า
ให้ปฏิบัติกับแฟน เหมือนปฏิบัติกับแม่โอ้ถ้าทำอย่างเงี้ย จะรักกันไปจนถึงวันตาย วันแก่เฒ่า
มึงรักกูเหมือนแม่หรือมึงใช้กูเหมือนที่มึงใช้แม่มึงฮะ งั้นเอางี้คำขอล่าสุดที่ขอแม่คือขอว่าอะไร
แม่นุ้ยขอมีแฟน
คุณได้สิทธิ์นั่นเดี๋ยวนี้ เชิญมึงไปมีแฟนใหม่เลยกูเลิกผ้าเพ้อ นี่เอง เลิก
อะไรวะ แล้วมาสอนเราบอกว่า ให้ทำกับแฟนไม่ทำกับแม่แล้วอีรักกันจนถึงตอนแก เราใส่เป็นแบบนี้ แม่ มันอะไรของแม่นี่ฮะ
โอ้ย
นี่เราหิวกันเหรอวะฟาดเกลี้ยงกันทุกจานขนาดเนี้ย
จะไม่ให้เกลี้ยงได้ไงวะจานนี้กุ้งสามตัวปลาสี่ชิ้น ดูกะเพรา มีถั่วฝักยาว โอ้
ไอ้ก้าว
ฮะ
ถามจริง ทำไมพาพวกกูมาร้านนี้วะ
นี่พวกมึงไม่รู้จักกันจริงเหรอว่าเนี่ยคือร้านเฮียตีในตำนาน
ตำนานยังไงวะเพื่อน
ฉันจะเล่าให้ฟังอะไร
เฮ้ยคิดเงินเลยดีกว่ากูอยากไปนอนเล่นที่หอสมุดแล้วอะ ง่วงว่ะ
เออ
อ่ะมึงไม่ฟังตำนานกูก่อนละ
อะไรพูดว่าอะไรนะ
เออคิดตังค์เลยเนาะ
เออคิดตังค์เลยคิดตังค์เลยคิดตังค์เลย
เออก็ได้ก็ได้เฮียตีครับคิดเงินด้วยครับ
ได้เลย
คิดเลยง่วง
เออ อ่าก็มีเอ่อผักกะเพราหนึ่งนะแล้วก็กุ้งตรงนั้นแล้วก็มีปลาสามรสด้วยอ่าแล้วก็ต้มยำอีกหมูกระเทียมอีกนะข้าวเปล่าสี่จานน้ำเปล่าอีกสี่เอ่อแล้วก็น้ำแข็งอีกขวดนึงนะโอเค
จริงๆเหรอวะ
เฮ้ยไวมาก
นี่
เท่าไหร่อ่ะ
พันห้า
เฮ้ย
หรอวะ
เฮียไม่คิดถูกได้ไงวะ
มึงว่าไงนะนิกกี้
เขาคิดถูกจริงเหรอ
แต่เฮียตีเนี่ยเขามีฉายาว่าเฮียตีเทพโภชนียะเลยนะ
แต่กูว่านะเฮียคิดผิดว่ะ
เฮ้ยหรืออย่าพูดจาแบบนี้นะคงอย่างอ้วไม่เคยคิดดังผิด
ถ้าเฮียแน่จริงอ่ะคิดให้ผมดูอีกรอบหนึ่ง
ลองสิ อ้วจัดการให้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไป ข้าวกะเพราหกสิบบาทนะแล้วก็อันนี้หมูกระเทียมแล้วก็มีกุ้งอะไรด้วยนะแล้วก็ต้มยำต้มยำด้วยแล้วก็มีปลาสามรสปลาสามรสมีข้าวสีจางข้าวสีจางน้ำอีกนะเป็นเสร็จแล้วทั้งหมดเลยโป๊ะเข้าให้พังห้า
เฮ้ย จริงเหรอ เฮียคิดไม่ถูกเฮีย ผมขอยืมเครื่องคิดเลขเฮียได้ไหม
นี่หรือจะบอกว่าอ้วคิดผิดอย่างนั้นเหรอ ได้ หรือเอาไป
ทำได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สำนักสำนักเดียวกันเหรอ
เอาแล้ว เอาแล้ว
กะเพราหมูสับ อาหารทะเลทอดกระเทียมปลาสามรสปลาสามรสต้มยำทะเลข้าวเปล่าสี่
กะเพรากะเพรา
น้ำน้ำเขียวน้ำส้มน้ำแดงเฮ้ยน้ำเปล่าน้ำจิ้มล่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มห้าถ้วยโต๊ะล่ะโต๊ะไปเกี่ยวมีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์บวกอีกสามเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เท่าไหร่ หนึ่งพันบาท ทำไมต่างกันอ่ะ
เฮ้ยไอ้หนูไอ้คิดผิดแล้ว
คิดถูก
ถูกยังไงวะ
ถ้าแน่จริงแล้วก็เอาเครื่องคิดเลขมาอีกเครื่องหนึ่งเลย
วัดกันไปเลย
เฮ้ยเจ๋งมากเจ๊แปน
เจ๋งว่ะ
เจ๋งจริงจริง
มีเสียงเหนือเสียงได้ยังไงวะ
เฮ้ย
ได้ยังไงอ่ะ
พร้อมแล้วเริ่มเฮ้ยกะเพราหมูสับเฮ้ยกระเทียมเฮ้ยอันนี้ปลาสามรสเฮ้ยปลาทอดกรอบอันนี้แกงทะเลข้าวเปล่าห้าน้ำเขียวน้ำส้มน้ำแดงข้าวเปล่าน้ำแข็งน้ำจิ้มละทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่งพันบาท
เฮ้ย
สองเครื่องเท่ากัน
หรือคิดผิดแล้ว ว่าไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อแล้วก็ทุกคนเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์เหรอ
เปิดหน้าจอไว้ หันมาหันมาหาฉัน
ไปทางนู้นไปทางนู้น เฮ้ย
ไปไปโทรศัพท์
กะเพรากะเพรากะเพราต้มยำ
ทั้งหมดหนึ่งพันบาทเฮ้ย เฮ้ยหนึ่งพันบาทเอาเรียงเลย
หนึ่งพันบาท เฮ้ยจริงว่ะ
ไอ้เจแปนมันคิดถูกจริงว่ะ
เฮ้ยยอด
ผมเลยเจแปน
เฮียคิดผิดอ่ะ
พ่อหนุ่ม อัวยอมลือแล้ว ลือมันสุดยอดจริงๆข้าขอคาราเต้
คาราวะ
เป็นไปได้ยังไงวะ หกสิบปีไม่เคยคิดภาคเลย
ไอ้เจ๊แปง ถามจริงดิวะ เมื่อกี้ ที่เฮียตีเขาคิดอ่ะเขาคิดผิดจริงๆเหรอ
เฮียคิดถูกแต่กูอ่ะคิดถูกกว่า แดกฟรีไปห้าร้อย
จริงๆราคา
พันห้า
แต่มึงคิดมา
พันเดียวกูคิดถูกกว่า
ราคาเดิม
พันห้า
แต่คิดใหม่
พันเดียวแดกฟรีไปอีกห้าร้อย
แดกฟรีห้า โอ้โหยลือนี่มันสุกยอกเลยไม่ต้องแล้วไม่ต้องคิดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ลือนี่มันสุดยอดจริงๆว่าขอตั้งฉายาให้ลือเป็นเทพมังกรบก
เทพมังกรบก
ใช่
คืออะไรเฮีย
เฮีย จ่ายกูมาเลยพันห้า
เฮ้ยแต่ผมคิดใหม่ได้นะ
มึงลองคิดใหม่ดิ
ให้เพื่อนผมคิดดีกว่า
เฮ้ย ไหนดูลองดูดิ เลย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 
กะเพราต้มยำ หมูสับ
ได้แล้วเฮีย
เท่าไหร่
หมื่นหนึ่งห้า
สรุปพันห้าไม่เอากูเอาราคาเนี้ย กูเอาราคานี้เลยเพื่อมึงคิด
ไม่มีจ่ายหรอกเฮีย
ไม่มีจ่ายก็ต้องแลกกับมีดกูแล้วล่ะ